ทุกคนมันแทงจันทร์แล้วมันอยู่ในนี้เนาะ ผมซื้อไปต้นโอ้รวบใบเข้าไปแล้วท่วมหัวนะทุกคนเนาะไม่รู้ว่า มันจะกี่ปีนะ แต่ ฤดูนี้มันถ้าไม่ปลูกก็น่าจะ2 ปีเหมือนเดิมแหละเพราะว่าฤดูนี้มัน แทงจันทร์นะทุกคน สวัสดีครับทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเนาะตอนนี้อยู่สวนปีชา สวนอินทผลัมปีชานะทุกคนมา ซื้อต้นกล้าอีก <laughs> ซื้อไปทีละนิดนะทุกคนปลูกไว้กินเองถ้ามันออกเยอะก็ค่อยขายค่อยว่ากันเนาะอันเนี้ย 2,500 นะครับต้นเนี่ย มาเอา2 ต้นเนาะที่บ้านมันติดจันทร์แล้วครับมันแทงจันทร์ขึ้นมาแล้วเนาะผสมแล้วแต่มัน ช้าหน่อยนะทุกคนผสมช้าไม่รู้มันจะติดหรือเปล่านะ อันนี้ก็พามาดูอัปเดตหน่อยไม่ได้มานานแล้วครับ นี่นะครับอันนี้ อยู่ในหลอดอยู่เลยเนาะก็ยังไม่ได้แยก จะประมาณนี้เนาะทุกคน นี่โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นเบมนะถ้าผมจำไม่ผิด <laughs> น่าจะเป็นเบมนะโอ้โหดอกมากเลยหลายจัน ว้าว โอ้โห แทงจันเยอะเลยนะครับ นะ อันนู้นก็จะเป็นพวกหน่อมั้งทุกคนฝั่งทางโน้น อันนี้เล็กๆเนาะเนี่ย แทงจันใช่ไหมมันติดนะครับเนี่ย เอาไป2 ต้น ประมาณนี้
ปกติเพิ่นขายอันหั่นมาจากร้านเกี๊ยวหั่น อันนี้ค่ะ
เนี่ยประมาณนี้
เลย
อันนี้จะ2,500นี่นะครับ 2,500 อันนี้จะ 2,000 ทุกคน มันคนละไซส์กันนะครับ สวัสดีครับทุกคนมาต่อกันนะวันนั้นไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านนะทุกคน วันนั้นไปสวนมาถ่ายไม่จบนะ อันนี้คือเอาลงแล้ว เอามาถึงบ้านเอาลงมาตั้งไว้ก่อนนะครับรอเอาไปปลูกที่สุรินทร์นะครับ รอกลับทีเดียวสงกรานต์ทุกคนนี่ลำต้น ทุกคนว่ามันโตไหม อันนี้คือ 2,500 นะครับ ก็จะเนี่ยถ้ามัด ก็จะ มัดไอ้ เอาใบมัน ขึ้นอย่างนี้นะครับมันก็จะ เลยหัวอยู่ ซื้อไป2ต้น ไอ้นี่ก็น่าจะประมาณ น่าจะไม่เกิน2ปีนะน่าจะ ติดจันเนาะแทงจัน ทุกคนว่าไหมเพราะว่าที่บ้านผม ที่ปลูกตอนนี้มันแทงจันอยู่ก็ลงดินประมาณ2ปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบาฮีเหลืองนะครับ เพราะว่า ไม่อยากเอาพันธุ์อื่นเนาะ พันธุ์อื่นคือมัน รู้สึกว่ามันแทงจันยากนะทุกคนแล้วมันแทงจันน้อยด้วย บาฮีนี่คือมันแทงจันง่าย แล้วต้นหนึ่งก็ถ้ามันโตเต็มที่ก็ประมาณเกือบ20จันก็มีนะ ก็เลย นี่แหละครับ เอาบาฮีเหลืองนี่แหละบาฮีแดงก็ไม่แน่ใจเนาะแต่เขาบอกบาฮีแดงถ้าผสมนะผสมเกสรนี่คือต้องผสมเพียวๆนะครับทุกคนไม่ได้ผสมแป้งเนาะถ้าผสมแป้งมันอาจจะติดยากหน่อยมันต้องผสมเพียวๆ ทุกคนก็รอติดตามนะครับเดี๋ยวสงกรานต์ผมไปว่าจะ ไปปลูกนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตไอ้ต้นที่มันติดจัน ให้ด้วยนะครับว่ามันติดลูกหรือเปล่านะ นี่นะครับไปแล้วครับทุกคนมาแบบสั้นๆนะครับอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ